สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ E H-NINE วันนี้อีกแล้วนะครับ อยู่กันที่เมืองลูกใช่ปะใช่ประเทศอะไร
ใช่ ประเทศ
<laughs> เราอยู่ที่ไหน
ประเทศอะไรก็ไม่รู้ที่ แต่ว่าคนพูด
เออประเทศอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้งงมาก
รู้แต่ว่าคนพูดภาษา
ภาษาอะไรภาษาล้านภาษาอยู่เนี่ย
หลายภาษา
<laughs> นะมีสเปนฝรั่งเศสอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย
เราอยู่ดินแดนชายแดนนะคะ ของประเทศฝรั่งเศสทางตอนใต้ระหว่างสเปนกับฝรั่งเศส
อ่า ใช่ นี่นี่เป็นคนที่พาเราเที่ยวนะฮะ มากันสองคน เท่านั้นเอง และเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเมืองลูคนั่นแหละ แต่ที่เนี้ยตอนที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันคือ เอ่อเรียกอะไรนะ แซง sanctuary มันก็คือเหมือนเป็นแบบโบสถ์หรือวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่มารีของเมืองลูคนั่นเอง แต่เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ไปลองดูก่อน ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวเองก่อนเราเป็นใคร
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยชมพูจันทสิงห์ค่ะ เป็น
เป็นใคร
เป็นนักเรียนทุนรัฐบาลไทยค่ะ มาศึกษาด้านกฎหมายสิ่งแวดล้อมค่ะ
เออกฎหมายสิ่งแวดล้อมนักเรียนทุนรัฐบาลไทยนะเนี่ยดูจำไว้นี่นักเรียนทุนรัฐบาลไทย <laughs> ใช่เขาชื่อพลอยชมพูเรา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 เรียกพี่พลอยแล้วกันเนาะเรียกพี่พลอยก็คือตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อที่บอกไปนะครับคือเราอยู่ที่เอ่อโบสถ์ของพระแม่มารีของเมืองลูร์ดใช่ไหมตัวโบสถ์เองก็อย่างที่บอกมันเป็นโบสถ์ที่เอ่อเขาบอกมันมีตามประวัติของของที่เขาบอกเขามีอยู่แล้วล่ะแต่มันมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้จนมันเป็นช่วงศตวรรษที่สิบเก้ามันก็มีเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะพี่พลอยเล่าให้ฟังแล้วชื่อเด็กเขาชื่อเขาเป็นใครทำไมเขาถึงดังอะไรขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ เขาชื่อเบเนเดตนะคะ เบเนเดตเป็นหญิง
อืม
เด็กผู้หญิงที่เกิดที่นี่ แล้วเขาก็วันหนึ่งเขาก็ไปหา
อืม หาฟืน
หาฟืน
ใช่
เขาเลี้ยงหมูปะ
ใช่มัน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 ไม่เลี้ยงหมูมันเป็นมันเป็นชื่อถ้ำ
อ๋อเหรอ
เออชื่ออะไรโกชงอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นชื่อถ้ำนั่นแหละยังไงต่อจำได้ปะจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละจำได้เปล่า จำไม่ได้ เขา จริง ๆ เขาจำได้แต่เขาแบบว่าไม่อยากจะเล่า
แปลไม่ออก
เออ มันแปลไม่ออก นั่นแหละ เพราะว่านางไป ไป ไป ไปหาฟืนในถ้ำ แล้วนางก็ไปเจอกับ เจอใครวะ พระแม่มารี ใช่ไหม ใช่
เขาว่า
อือฮึ
คือเขาเข้าใจว่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อือฮึ อือฮึ
เออ แต่เขาเชื่อว่าเขาเนี่ยไปพบกับพระแม่มารีที่ ที่เป็น
ในถ้ำ อืม ที่เป็นไร
เอ่อ ที่เป็นแม่ของพระเยซู ที่ให้กำเนิด
ใช่ แม่ผู้ให้กำเนิดพระเยซู
ใช่เปล่า
ใช่ พระแม่มารีนั่นเอง
อืม อาจจะเป็นวิญญาณ อะไรอย่างงี้ไหม ถ้าเป็นตาม ตามความเชื่อเราอะ <chuckles>
<chuckles> ก็อาจจะเป็นไปได้
มันเป็นจิต อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
แล้วก็
แล้วไงต่อ
เอ่อ แล้วไงต่อวะ
แล้ว ก็ แล้วนางก็แบบเหมือนมาออก ออกมา มา มา มาเล่าให้คนในเมืองของนางฟังนั่นแหละว่า นางไปเจอพระแม่มารีประจักษ์มา อะไรงี้
อืม
ใช่ไหม คนในเมืองเหมือนว่าก็ไม่เชื่อ ใช่ไหมไม่เชื่อนางก็เลยทำไงต่อ
อืม
จำได้เปล่า? <chuckles>
เดี๋ยวนะ
นี่
ๆ
เราอุตส่าห์ไปเดินอ่านมาแบบอย่างจริงจังมาก ๆ ตรง
<chuckles> ตื่นเต้นน่ะเห็นกล้อง <chuckles>
พิพิธภัณฑ์ข้างล่าง ใช่ เขา ป ไปเจอพระแม่มารี นาง นางก็ออกมาเล่าให้เพื่อน ไม่ให้เพื่อน ให้คนในชุมชนฟัง ใช่ไหม
อาแล้วเขาก็ไม่เชื่อกัน
ไม่เชื่อใช่แล้วนางก็เลยจัดการ
แล้วก็
ทำไง?
เขาก็ต้องพิสูจน์ อะไรอย่างเงี้ย ก็พาคน มาพิสูจน์ที่ถ้ำ ใช่ไหมเออ
อืมใช่
แล้วก็มีแสดง มันก็มีการแบบแสดงอิทธิปาฏิหาริย์โดยการที่แบบ Benedict เนี่ยเขาก็ไปดื่มโคลน ดื่มน้ำ
อืม
เอ่อ ที่อยู่ตรงแบบตาน้ำแถวนั้น ซึ่งมันสกปรก อะไรอย่างเงี้ย แบบเลอะปาก
อืม
เลอะแบบ โคลนเลอะปากอะไรไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันเหมือนกับ คนเขาก็เหมือนกับเชื่ออะไรแบบอุ๊ยของจริงหรือเปล่า
ช็อก เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช
เอออารมณ์คล้าย
่
ๆ คนทรงเจ้าแล้วแบบ เออ แบบ
ใช่ ทรงเจ้าอะ
เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ประมาณนั้น คนเขาเลย
เขาก็เลยโจษจันเริ่มเป็นที่
ใช่
Talk of the Town ตอนนั้น
ที่ ใช่ แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น?
แล้วหลังจากนั้นก็มีการพิสูจน์
อืม
โดย เอ่อ พวก เอ่อ นักเทววิทยา
อือฮึ
แพทย์
ใช่ มันมี เออ มีแพทย์ด้วย
เออ
ศาสนจักรอะ เขาส่งคนมาเลยอะ
ใช่ ก็มีหลายฝ่ายที่แบบช่วยกันค้นหา
อืม อืม
ว่าเห็นจริงหรือเปล่า อะไรเงี้ย แต่ก็ได้ข้อสรุปกันมาว่า
ใช่ เห็นไหม
เห็นจริงเออ
เห็นคือข้อสรุปเขาคือ จริง แล้วถ้าลงไปดูตรงที่เขาเล่าให้ฟังตรงข้างล่าง คือเขาจะเขียนไว้ยาวมาก แบบเป็นคำข้อสรุปว่า พระแม่มารีประจักษ์ที่นี่ขึ้นจริง ๆ นั่นเอง ที่นี่มันเลยกลายเป็นที่ที่ดังขึ้นมาทันทีเลยว่า เป็นที่ที่พระแม่มารีประจักษ์ พื้นที่ตรงโบสถ์ตรงเนี้ยกับพื้นที่ถ้ำข้างหลังที่ Bernadette เขาไปเจอพระแม่มารีประจักษ์เนี่ย ก็เลยกลายเป็นที่รู้จัก เป็นที่แสวงบุญของชาวคริสต์ทั่วโลก
อืม
<clears throat> เลย นั่นเอง นี่ให้พี่พลอยเล่าเพราะว่าเจ็บคอ <laughs> ใช้งาน ใช้งานคนเดินมาเป็นเพื่อนนั่นเอง นี่แหละ นี่คือเรื่องราวกว้างๆของทำไมที่นี่ถึงสำคัญ แล้วก็เป็นที่สำคัญของโลก เพราะจริงๆมันไม่ได้มีที่เดียวในโลกใบนี้ด้วยเนาะ เพราะแบบพระแม่มารีประจักษ์จริงๆเหมือนมีอยู่หลายที่ในโลกเยอะมาก โปรตุกงโปรตุเกส เม็กซิโก ที่ไทย ที่ไทยเราไม่มี มีแต่ชื่อโบสถ์ เนี่ย เราเป็นคนที่ไหนนะ เป็นคนชาวเพชรบูรณ์
คนเพชรบูรณ์ค่ะ แต่ว่าที่เพชรบูรณ์เขาก็จะมี
ใช่
เป็นโบสถ์ของคนคาทอลิกเนาะ แล้วก็ใช้ชื่อเมืองนี้เป็น เป็นชื่อโบสถ์ เออทำให้เรารู้จักเมืองนี้
ใช่ ใช่ชื่อโบสถ์เขา
เออ
เขาตั้งชื่อว่าโบสถ์อะไรนะ พระอะไรนะ พระแม่
พระแม่
พระแม่เมืองลูร์ด
เมืองลูร์ด หรือแม่พระ
เมืองลูร์ด
แม่พระหรือพระแม่ something นี่แหละ แล้วก็เมืองลูร์ด
อา อือฮึ เมืองลูร์ด
เออ
ใช่ คือคนไทยเราจะออกเสียงว่าเมืองลูร์ด ใช่ไหม
ใช่
เพราะมันเขียนแบบลอลิงสระอู รอเรือการันต์ ดอเด็ก แต่ว่าคนฝรั่งเศสเขาออกเสียงว่า Lourdes นั่นแหละ เหมือนกันแหละ นั่นแหละ เนี่ยเป็นชาวเพชรบูรณ์ ใช่ไหม ใช่ เป็นชาวเพชรบูรณ์ แล้วเขาก็มีโบสถ์นี้ เขา จริงเรามีกันแค่สองคน จริงเรามี เราอยู่ตูลูส เราเที่ยวตูลูสกันประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วมีเพื่อนหลายคน แต่ว่าเราเหลือกันสองคนที่เป็นนัก เอ่อ แสวงบุญ ใช่ไหม เราเป็นทัวร์ธรรมะ
เราเป็นสายบุญค่ะ
ใช่ เราเป็นสายบุญมา คือมาอธิษฐาน
ถึงแม้ว่าเมื่อวาน เราจะ
<chuckles>
เราจะ
เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานเราไปการปาร์ตีเล็กน้อย
<chuckles> <chuckles>
ใช่ เล็กน้อยเบาๆเลย
เราก็มาชำระบาป
แล้วก็มา
ชำระ
มาสารภาพบาป อยู่ที่ อยู่ที่นี่วันนี้นั่นเองเนาะ โอเค ตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่ชั้นบน ชั้นที่สอง เดี๋ยวให้ดูอันนึงก่อน ดูอันนี้ เดี๋ยวดูอันนี้ ดูอันนี้ข้างหลัง เห็นปะวะน่ะ โอเค นี่ข้างหลังนี่ดู ไม่ต้องดูหน้าแล้วกัน นี่ข้างหลังนี่ นั่นน่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันก็คือ คือมัน มัน มันคือมันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บอกได้ว่าที่นี่มี เอ่อ เป็นคนที่สำคัญที่สุดในโบสถ์คือพระแม่มารี เพราะว่าไอ้ที่ไม่ให้ดูเมื่อกี้ที่สีทองๆเนี่ยมันคือมงกุฎของพระแม่มารีที่เขาตั้งข้างบน เอ่อ ยอดโดมเลย ถ้าเราลงไปดูข้างล่างเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปมาแล้ว ไปข้างล่าง ไปทำการชำระจิตใจข้างล่างมาแล้ว ข้างล่างก็จะเป็นแบบเป็นภาพของพระแม่มารี เอ่อ กางแขน นั่นแหละ เพื่อแบบมันเหมือนมันเป็นสัญลักษณ์ของการโอบอุ้ม เป็นเรื่องของการแบบว่าเปิดรับทุกๆคน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ เอ่อ เราสองคนไม่ได้เป็นคริสต์หรอก ที่จริงเราไม่ได้เป็นคริสต์อะไร แต่ว่าก็มาอธิษฐานได้ จริงๆแล้วก็หมายถึงแบบ เออ มันแบบเป็นความสบายใจ เพราะข้างในมันก็เย็นๆ เงียบ
ก็ถือว่าเป็นที่สัปปายะ
ๆใช่สัปปายะ
นะสำหรับชาวพุทธที่ ใครก็ได้ที่ต้องการที่ที่มันสงบ
อืม
แล้วก็
อืม
อยากจะมาแบบว่าหาที่
เงียบ
อืม เงียบ ๆ แล้วก็อยู่กับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อธิษฐาน
ก็เป็นที่ที่ดี
ใช่ ใช่ไหม สังเกตเราก็ได้อยู่ดีเราก็จะ คลิปนี้เราค่อนข้างจะสงบเงียบ
จะเป็นบุญ
ใช่ เพราะเรามาสายบุญเนาะ เราจะไม่กระโตกโวกวาก จะไม่เสียงดังอะไร จริง นั่นแหละ <chuckles>
แล้วพี่ พี่นายรู้สึกยังไง?
จริงๆนี่ชอบ ชอบเมืองนี้ คือเมืองเนี้ยรู้จัก เมือง เมืองลูร์ดอะ รู้จักตั้งแต่สมัยเรียน
อืม
ตั้งแต่เรียนฝรั่งเศสที่ไทยแล้ว ก็รู้จักเมืองนี้ แต่ว่าไอ้ เขาเรียกว่าอะไร พอตอนมาถึงอะ ก็ลืมเมืองนี้ไปแล้ว ลืมไปก่อนแบบ ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าอยู่ทางใต้ด้วย เพราะรู้แค่ว่าประเทศฝรั่งเศสเมืองลูร์ดมันมีเรื่องนี้อยู่ที่เล่าไปอะแต่ว่า
อืม
ไม่ ไม่ได้ใส่ใจจนพี่พลอยอะ เพราะว่าพอเราจะไปตูลูส บอกว่าไปตูลูสนี่ใช่ไหม แล้วพี่พลอยเป็นคนทักมาบอกก่อนว่าไปลูร์ดใช่ไหม ไปแสวงบุญ
เออ
นี่ก็มันก็กลับมาแบบ เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ มันมีเมืองลูร์ดอยู่นี่ก็ อ้าว มันอยู่ทางใต้เหรอ ก็เลยไปก็ได้ แล้วอยากมา
จริงเปล่าเนี่ย
จริง เพราะลืมไปแล้ว ที่จริงอะลืมไปแล้ว
อ๋อ
ว่ามันมีเมืองนี้อยู่ในฝรั่งเศส คือมันเป็นเมืองที่ เพราะตอนเรียนอะ เราก็รู้จักเมืองใหญ่ๆ แล้วก็ที่ใหญ่ๆ ในหนังสือเรียนมันดันมีอันเนี้ยโผล่เข้าไปด้วย เพราะว่าเหมือนมันมีหนังสือเรียนมัน มันเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมฝรั่งเศส แล้วเขาพูดถึงเรื่อง การแสวงบุญมันเป็นบทเรียนที่พูดถึง Pèlerinage โดยเฉพาะเลย แล้วก็พูดถึงเมืองลูร์ดอันเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ เออ แล้วก็แบบ เออ เมืองนี้น่าไปอะไรเงี้ย แบบว่า คือตอนนั้นมัน มัน มันก็รู้จักแค่คำ คือในหนังสือเรียนตอนนั้นมันรู้จักไอ้คำว่า ไอ้อะไรปฏิสนธิบริสุทธิ์อะไรนั่นน่ะ คำว่าภาษาอังกฤษมัน
ปฏิ
เออ การ การปฏิสนธินิรมน
อืม
ถ้าแปลเป็นไทยอ่ะ
Immaculée
The Immaculée Perception
Concep Ex Conception
เออ Conception ใช่ นั่นแหละ คำนี้ตอนนั้นน่ะรู้จัก เพราะอาจารย์เขาเอาหนังสือเรียนมาให้เรียน
อืม
ก็ อ้า โอเค มันก็อยู่ที่นี่อะไรอย่างงี้ แต่พอ พอตอนมาก็คือลืมไปแล้ว จนพี่พลอยมาชวนก็ เฮ้ย ไปสิ นั่นแหละนี่เป็นบุคคลผู้จุดประกายการมาทำบุญ
จริงเปล่าเนี่ย ไม่ก็ต้อง
นี่เป็นไง
เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรนะคะ
<chuckles>
พระจัดสรร
ใช่ ใช่ พระเจ้าอวยพรอย่างหนักเลย การมาที่นี่
<chuckles>
<chuckles> สับ ๆ ๆ ไม่ได้
อุ๊ยสาธุ
เราทำอย่างงี้ไม่ได้
สาธุ
เราอย่าล้อเลียน เราต้องมาอยู่ในที่ที่เออ
ไม่ได้ๆ ไม่ ๆ ไม่ไม่
ไม่ได้ล้อเลียนใช่
ไม่เคยล้อเลียนไม่เคยล้อเลียนอยู่แล้ว
ใช่ ล้อเล่น นั่นแหละ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างใน ในจุดต่างๆ อะไรเงี้ย เดี๋ยวพอเห็นจุดไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจุดอื่นๆด้วย ไปทีละจุดละกันนะครับ มาอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้อย่างที่พี่พลอยเล่าให้ฟังว่า เอ่อ ในถ้ำใช่ไหม มันมีน้ำใช่ไหม ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันแสงมันเยอะไปหน่อย เขาก็จะต่อท่อออกมาใช่ไหม เห็นปะจิ้ม เออ โอเค ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะต่อท่อออกมาจากถ้ำเลย เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ใช่ไหม เป็นน้ำมนต์เนาะ ทำแล้วเขาทำกันยังไงอะ
ซูม
<chuckles> ซูมได้ไหม ไม่เป็นไร มองไม่เห็นไม่เป็นไร เราดู ดูไกลๆแล้วกัน เห็นปะ
<chuckles>
อ่ะ ดูไกลๆเลยเนี่ย
คือแต่ละคนก็จะถือถังนะคะแล้วก็ขวดของตัวเอง
อือฮึ
แต่จริงๆที่นี่มันก็จะมีขายตามร้านค้าที่อยู่ทางเดินที่ที่เรามานะคะ
อืม
ก็จะมีทั้งแบบเป็นขวดเล็กๆที่เป็นเหมือนกับขวดน้ำหอมระดับ tester
ใช่
ราคาก็จะต่างกันไปตามขนาดขวดแล้วก็ความวิจิตรของ
<chuckles>
ของขวด
ของขวดเออ
วัสดุที่ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าที่นี่จริงๆเขาก็มีน้ำมนต์ที่ เอ้ยไม่ใช่น้ำมนต์ <chuckles> ขอโทษ
<chuckles> น้ำมาจากถ้ำ
ไม่ไม่พอดีพอดีนึกถึงที่วัด
<laughs> น้ำมนต์ มันจะเรียกว่าน้ำมนต์ก็ได้แหละ
จริงๆก็ไอเดียเดียวกันนะเออ
ไอเดียน้ำมนต์ใช่
แต่ว่ามันเป็น อันนี้มันเป็นน้ำธรรมชาติที่เกิดจากตาน้ำในถ้ำ
อืม
แล้วก็เขาก็ต่อท่อออกมา
อืมใช่
แล้วก็เขาก็เชื่อกันว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สามารถรักษาโรคได้เออ
ใช่ รักษาโรคได้ใช่
ก็จะมีที่แบบกรอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางอยู่ในตู้นะคะราคา
ใช่สี่ยูโร
สี่ยูโร
ใช่ เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพาเดินไปดู
อืม
จะเป็น สี่ ยูโร ใช่นั่นแหละ
ใช่
แต่ว่าอย่าง แต่ว่าน้ำมนต์ที่เนี่ยมันเหมือนว่าเขาก็มีไอ้จุด discussion กันแหละ คือแม้กระทั่งตัว Bernadette เองอะ มันมีคนเคยไปสัมภาษณ์เขาด้วยนะว่า เอ่อ น้ำมนต์อันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์จริงไหม Bernadette เองตอบว่า
อ้าวเหรอ
Bernadette ตอบว่า เออฉันก็คิดว่าแค่น้ำธรรมดาไม่น่าจะช่วยรักษาอะไรได้
อืม
คือนี่แบร์แนทเป็นคนพูดเองนะ
อืม
มีคำคำสัมภาษณ์คำให้สัมภาษณ์ด้วยคือ
อืม
อันนี้เคยดูรายการเขาเล่าให้ฟังนั่นแหละรายการชื่อดังรายการหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนี่ก็เออก็นั่นแหละนี่ก็เลยสนใจประเด็นนี้แบบว่าขนาดตัวเขาเองอะเขาเขาไม่ได้เชื่ออะไรแต่ว่าสุดท้ายเหมือนว่ามันเป็นทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของเศรษฐกิจของเมืองด้วยที่มันดึงดูดคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันบางทีเราเคยคุยกันไปเรื่องการรักษาโรคบางทีมันมันไม่ใช่รักษาทางกายอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของความเชื่อมันเป็นเรื่องของใจด้วยที่แบบว่าถ้าเราเชื่อว่าเราจะหายอะไรเงี้ย
กายกับใจใช่ไหม
ใช่ถ้าเราเชื่อว่าเราจะหายอะมันก็หายอะในบางเรื่อง
อืมถ้าใจมันไม่ใช่ว่า <chuckles> ไม่ใช่แค่คิดนะแต่ว่ามันคือความเชื่อความ
เออ อืมมันมันต้องเชื่อก่อนอะว่าว่าตัวเองจะต้องหายอะไรเงี้ยเนาะ
เออ เหมือนเคสพ่อของนาย
เออใช่ใช่ๆเคสเดียวกันก็คือแบบเหมือนที่เล่าให้ฟังคือแบบบางทีเขาไปแล้วเขาเคยไปรักษาแบบหมออะไรเราๆเนี่ยหมอแบบที่แบบเชื่ออย่างแบบว่าเป็นรักหมอเกี่ยวกับความเชื่ออย่างเงี้ยแต่เขาไม่เชื่อเขาก็ไม่หายนะเขาไม่เชื่อ
ต้องเออ อืม เออเออ
สุดท้ายก็ไปหาหมอปกติจนหายนั่นแหละคือสุดท้ายคือเขาไม่เชื่อเขาเลยไม่หายแต่มันมีคนที่ไปรักษาแบบเดียวกันอะมันหาย
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนสภาพใจมากกว่าที่สู้กับกับสิ่งนั้นคือถ้าถ้าเหมือนมนุษย์เรามันเหมือนถ้าใจมันสู้มันสู้
อืมอืม
ใช่มันสู้โรคได้อะไรเงี้ยในบางเรื่องแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกโรคมันจะสู้ด้วยใจอย่างเดียว
อืมไม่อืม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 
บางทีมันก็ต้องใช้ยานั่นแหละอะไรเงี้ยแต่แค่มันมันใจมันก็เป็นส่วนหนึ่งอะไรนั่นเองซึ่งคนที่นี่เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าเราจะเห็นนักท่องเที่ยวที่มาที่เนี่ยมีทั้งแบบว่าเอ่อคนที่แบบมาด้วยวีลแชร์เลยแบบว่าผู้ป่วยเขาจะมากันมากกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะมีห้องอาบน้ำตรงนู้นด้วยเดี๋ยวพาไปดูห้องอาบน้ำด้วยแบบอาบน้ำเพื่อชำระล้างร่างกายเพื่อเอ่อรักษาโรคอะไรต่างๆอะไรเงี้ยคนที่นี่เขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันถึงแม้เขาจะเป็นชาวยุโรปก็ไม่ใช่คนยุโรปเขาจะแบบว่า logic แบบว่า
จ๋า
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ตลอดเวลามันไม่ใช่
เออ
มันก็มีเรื่องทั้งความเชื่อและวิทยาศาสตร์เข้ามารวมกันในเวลาเดียวกันเหมือนกันเพราะเขาก็มนุษย์เหมือนเราเนาะ
ค่ะ
อยู่ได้ด้วยความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราเดินเที่ยวข้างในมาทั้งหมดทั้งมวลเรารู้สึกว่าเราสองคนน่าจะอายุน้อยมาก
ถ้าไม่นับเด็กทารกที่มากับพ่อแม่
<chuckles>
แล้วก็เด็กอนุบาลที่ปิดเทอมมากับคุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้แต่ว่าวัยรุ่นอย่างเราก็
จริง น้อยไม่ใช่ไม่มีนะ
ก็มีนะคู่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือน้อยอะ
อืม น้อยมากอะไรเงี้ยด้วยความเขาก็มันอาจจะเป็นแบบ
มันไม่ใช่เป็นที่นิยมมันไม่ได้เป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าดึงดูด
ที่แสวงบุญ เออ
คนใครแบบทั่วๆไป
ใช่มันไม่ใช่หอไอเฟล
อ่ะเออ
มันไม่ใช่แบบว่ากรุงปารีสหรือแบบว่าแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบว่าชั้นนำแบบนั้นน่ะ
อืมอืม
ใช่มันอย่างที่บอกไปตอนต้นแหละมันคือที่แสวงบุญอะไรเงี้ยแต่จริงๆนี่อยากแนะนำให้มานะ
อืม
เพราะรู้สึกว่าโอเคแหละมันอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่แบบว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรต้องนั่งรถมาโดยตรงแบบว่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามีโอกาสหรือแบบว่ามันควรมาดูอะเนาะถ้าถ้ามีโอกาสหรือแบบว่าประจวบเหมาะว่ามันได้แล้วมันอยู่ทางใต้ของฝรั่งเศสแล้วมันอยู่ทางเหนือของสเปนเนาะเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อืม
search เอาแล้วกันเนาะ Lourdes แต่มันเดี๋ยวก็จะเห็นเองว่าอยู่ตรงไหนอะไร
เดี๋ยวพี่นายจะขึ้น insert ให้
<chuckles> insert insert ก็คือไม่มีไม่ขึ้นไปหาเอาเองเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนชื่อเมืองไว้ให้เดี๋ยวเขียนชื่อเมืองไว้ให้
อาจจะมี ใต้คอมเมนต์
ใช่ นั่นแหละ เดี๋ยวจะเขียนชื่อเมืองไว้ให้ นั่นแหละ ก็มันมันก็ควรมาแหละอะไรเงี้ย แล้วก็มาเอาน้ำมนต์ก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนเราเราตั้งใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวพอเราจะกรอกใส่ขวดกลับบ้านไปก่อนเราจะไปซื้อขวดเล็กๆแล้วจะแบ่งแบ่งแบ่ง
คริสตัลลิน
ใช่ ทำเยอะ <laughs> ใส่โพลิสกลับบ้านไปก่อน
<chuckles> ใส่โพลาริสไปก่อนแล้วก็ค่อยไปกรอก <chuckles>
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแบ่งคนที่เพื่อนเพื่อนเราอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันกลับไทยได้หรือแบบว่ามันน้ำหนักกระเป๋าเราพอที่จะ
มันก็เป็นอะไรที่ดีนะ
ใช่ มันก็เป็นทีมก็เหมือนเป็นแค่ของมันก็เหมือน
เพราะว่ามันไม่แพง มันไม่ได้เสียตังค์
ใช่ ถูก แล้วมันก็แล้วมันมาจากถ้ำมันก็เป็นน้ำที่มาจากตาน้ำนั่นแหละอะไรเงี้ย
<chuckles>
แต่จะเป็นตาน้ำที่
มันไม่ใช่ตา มัน
มันเป็นน้ำอยู่ในถ้ำ
ไม่ใช่ตาน้ำที่ไหนก็ได
ถูก มั้ นเป็นตาน้ำจากเมือง Lourdes ใช่
<chuckles>
แล้วก็เป็นตาน้ำที่เขาเชื่อกันว่ามีพระแม่มารีประจักษ์อยู่ที่นี่
เออ
นั่นเอง น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่สำหรับเอ่อบูชาเทียนนะคะของที่พระแม่มารีเพราะว่าตรงหน้าถ้ำเลยตรงนั้นอ่ะเหมือนเขาจะไม่ให้เอาเทียนอะไรไปปักแล้วเขาจะมีเทียนของเขาเองอะไรแล้วเรามาทำตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าที่นี่เขาทำบุญกันยังไงเนาะเดี๋ยวพาไปดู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 ต้องเดินถอยหลัง
ตามเลย ตามมาเลย
ใช่แป๊บนึงเดี๋ยวพาไปเดิน นี่ดูจากนี้ก่อนก็ได้เนี่ยอันเนี้ย
เปลี่ยนกล้องได้ไหมอ่ะหมายถึงว่าเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลัง
หมายถึง ได้มันก็ทำได้ไม่หรอก
โอเค
เอากล้องนี้แหละขี้เกียจเปลี่ยนเนาะดูตอนนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเทียนแบบว่าอันนี้ก็จะต้นใหญ่เขาก็ให้ เจ็ดจุดห้า ยูโรต้นนี้ต้นนี้ เจ็ดจุดห้า คือต้นเท่านี้เลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกัน เจ็ดจุดห้า ต้นใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นต้นน้อยก็จะเล็กลงมาก็จะเป็น สามจุดห้า ยูโรอะไรต่างๆราคาเทียนก็เป็นแบบนี้มันมีต้นเดี๋ยวพาไปดูต้นนู้นเทียนพรรษา พาไปดูเทียนพรรษาอันนี้สิบยูโรก็คือต้นเท่านี้แล้วนะ
ขนาดใหญ่สุดก็จะเป็นสิบยูโรนะคะ
นี่อันนี้สิบยูโร
เทียนทำบุญ
ต้นเท่านี้
เท่าแขน
ต้นเท่าแขนสิบยูโรสิบสามร้อยกว่าบาทเองนะสามร้อยเจ็ดสิบบาทโดยประมาณตีเป็นเงินไทยแต่ถ้าแบบว่าอยากได้บุญแบบว่าบุญหนักๆแบบว่า <laughs> เอาบุญมาฝากแบบว่าทั้งตระกูลอ่ะเนี่ยอันนี้เลยเนี่ยฝากทั้งตระกูลอันนี้คือ
ใหญ่กว่าตัวเราอีก
ห้าร้อยยูโรนี่คือใหญ่เท่าคนอ่ะ <laughs> จริงห้าร้อยยูโรไปเลยนี่ใหญ่สุดแล้วก็ไล่แบบสองร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งแล้วก็ไล่เล็กลงไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้ทีนี้จุดพีคมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีอะไรมันขายราคาเท่าไหร่ใช่ไหมนี่มาดูอันนี้สุดปังนี่ก็คือเวลาเราซื้อเราก็เลือกภาษาใช่ไหมเราจะซื้ออะไรสมมติภาษาอังกฤษก็ได้ง่ายเราซื้ออันเล็กอันใหญ่อันอันกลางอันใหญ่อันกลางอันเล็กอะไรอย่างงี้มาใช่ไหมปุ๊บแล้วก็สมมติเราอันนึงก็กด next แล้วกด next ไปอย่างเงี้ยสมมติเราซื้ออันเดียวอย่างเงี้ยเราก็กดไป next อย่างงี้เราก็ขึ้น validate ไป โอเค อย่างเงี้ย next อย่างเงี้ยใช่ไหม เวลาจ่ายตังค์เราจ่ายตรงนี้ ก็คือเราสามารถสแกนจ่ายได้เลย โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินสด เราใช้สแกนจ่ายได้ตรงนี้เลย หรือจะแบบจ่ายเงินสดก็ได้ก็ไปหยอดในตู้ตรงนู้นมันจะมีตู้ให้หยอดนั่นเอง นี่คือเป็นการทำบุญที่ ที่เอ่อเรียกได้ว่าก้าวหน้าอย่างมาก <laughs> เนาะ เป็นการทำบุญก้าวหน้า
เป็นนวัตกรรมในการทำบุญนะคะ
ใช่คือถ้าเกิดถ้าเกิดอันนี้อยู่ที่ไทยก็จะมีข้อดีคือแบบมันทำให้ก็เรียกเงินวัดก็ไม่ถูกขโมยอ่ะ
อาลดการ
เพราะมันโอนเข้าบัญชีวัดไปเลย
อา
ลดการโจรกรรมได้ด้วยอะไรด้วยอะไรมันก็ดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละก็อาจจะเป็น <laughs> แต่ว่าเราไม่เสียภาษีอยู่แล้วนี่ <laughs> คือมีเงินทำบุญสักพันล้านภาษีก็ไม่ต้องเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แต่ก็ดีอย่างนี้รู้สึกว่าดีเหมือนกันก็แบบจ่ายสแกนจ่ายได้เลยทำบุญได้เลยนั่นแหละเดี๋ยวเราไปซื้อเทียนทำบุญแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่แต่มันปักได้แถวนี้มันไม่สามารถไปปักตรงข้างหน้าถ้ำได้เดี๋ยวจะมีจุดปักตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเนาะไปทำบุญก่อนบ๊ายบายอันนี้ก็จริงๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญสุดๆของของอันหนึ่งก็คือตรงถ้ำที่เอ่อแบกนาเดตใช่ไหมเขาชื่อแบกนาเดตเนาะเขามาเจอพระแม่มารีในถ้ำนี้เลยตรงเนี้ยครับก็คือเป็นถ้ำที่เขามาที่เขาว่ากันว่าเอ่อมาเจอพระแม่มารีประจักษ์ที่นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดสำคัญอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีเหมือนพิธีแบบถวายพระพรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยเนาะตรงนี้โอเคเราเดินไปเรื่อยๆก็ทีเนี้ยตรงเนี้ยถ้าถ้าเราเห็นนะ
เมื่อกี้เห็นตาน้ำนะ
เห็นปะเห็นตาน้ำไหมอ๋อที่มันเป็น
เออ
อ้าวเหรอ
ผ่าน ผ่าน
คือเห็นแต่ว่า
มัวแต่ลูบ
<laughs> แต่ไม่รู้มันคืออะไรไงมันคือตาน้ำใช่ไหม
มันมีตาน้ำอยู่ข้างล่างเลยค่ะ
อ่าเอา
แต่พี่เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปไว้แล้ว
โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวไป insert ได้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยว่ากันได้มันก็เป็นเป็นตาน้ำใช่ไหมน้ำไหลเป็นน้ำไหลออกมา
เป็นน้ำผุดขึ้นมาเลยค่ะ
อืมโอเคก็คือตรงนี้
ตรงนั้นเลยอะ ตรงข้างหลัง
ตรง
ข้างหลังคุณพ่ออะ
อ๋อข้างหลังคุณพ่อมันน่าจะไกลไปหน่อยไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวไปดูในรูปแล้วกันเนาะมีตาน้ำอยู่ตรงนั้นโอเคซึ่งไอ้มันมีอันนึงอันนี้เคยเคยเจอเรื่องที่เรื่องเทียนอะที่เขาแขวนที่ไว้ตรงเดินไปเลยก็ได้ไอ้เรื่องเทียนอะที่ที่เป็นเชิงเทียนกลมๆตรงนั้นเขาบอกมันจะมีคนดูแลเชิงเทียนแบบว่าเป็นหน้าที่เขาเลยที่เขาต้องทำเกี่ยวกับเชิงเทียนตรงนั้นแล้วเขาก็เหมือนเขาพูดไว้ว่า เด็กฝรั่ง เด็กฝรั่งเขาอยากคุยกับเรา นั่นแหละ มันเป็นเรื่องเชิงเทียน เขาบอกว่าคนที่ดูแลเชิงเทียนคนนี้เขาบอกว่าเขาจะทำงานหน้าที่ดูแลเชิงเทียนเนี้ยไปจนเขาตายอ่ะ แล้วมันเป็นหน้าที่ของเขา เขาไม่เขาไม่ให้ใครทำด้วย เขาจะทำจนกว่าเขาจะตาย นั่นเป็นหน้าที่ของเขา เขาบอกเขาจะทำเพื่อแบบด้วยเขาศรัทธาพระแม่มารีมากๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งโบสถ์ก็คืออย่างที่บอกอะโบสถ์คริสต์ที่นี่มันก็จะมีแบบเนี้ย อันที่คือว่าใหญ่มาก แล้วก็คนเขาก็ทำมาด้วยความศรัทธาด้วย ถึงแม้มันจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวผสมอยู่บ้างก็จริง แต่มันมีคนที่ทำเพื่อศรัทธาจริง ๆ ก็มีอยู่จริงที่นี่ด้วย อะไรประมาณนี้
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องศรัทธามาก่อน แล้วก็การท่องเที่ยว แล้วมันก็เป็นผลพลอยได้จาก
อืม ทีหลัง
ทีหลัง ใช่
ใช่ นั่นแหละเป็นเรื่องดี โอเค อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ ที่ลูร์ดแล้วจริง ๆ เมืองลูร์ดมันมีพิพิธภัณฑ์ข้างใน มันมีอะไรในข้างในเมืองอีกด้วย แต่ว่าเราน่าจะไม่มีเวลาพอที่เราจะไปถึงข้างในนั้นแล้วล่ะ เพราะเราเดินที่นี่ก็นานเวอร์
เอิงเอย <chuckles>
จริงๆ
เอิงเอยกันอยู่
จริง อยู่นี่นานมากแล้วนะครับ ก็ขนาดเที่ยวนี้ อันนี้ที่นี่ที่เดียวที่เป็น เอ่อ ตัวโบสถ์อันเนี้ยที่มาพระแม่มารีนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะ ถึงมันมันใหญ่นะ มันกว้างมาก มีอะไรให้ทำเยอะด้วย มีพิธี มีนู่น มีนี่ มีนั่นให้เดินดูนะครับ ลองมาดูกันเนาะก็อยากให้ลองมาเนาะ
ค่ะ ถ้ามีโอกาส
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็มา
ดีกว่า
โอเคนะคะ ถ้างั้นวันนี้ก็แค่นี้แหละสำหรับเมืองลูร์ดรู้จักแค่นี้ก่อนอยากถ้าอยากรู้จักมากกว่านี้ก็มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ไปเดินดูเองว่าในเมืองมีอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากด้วยนะจ๊ะว่าต้องดูเสร็จแล้วก็ต้อง subscribe ให้ด้วย แล้วก็กดไลค์ก็ได้ กดแชร์ก็ได้นะจ๊ะ ไม่ทำก็ได้ แต่ทำเถอะเนาะทำเถอะเนาะทำทำ
<chuckles> อย่าเข้าโฆษณาด้วยนะ <chuckles>
<laughs> ใช่ดูโฆษณาไปด้วยแล้วกัน โอเค
<chuckles>
งั้นแค่แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ
สวัสดีครับ เย้